สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะเจอกับช่องของ ดีเจ Tortrakoonกันอีกแล้วนะครับช่องที่รวบรวมเรื่องราวน่าสนใจสาระวาไรตี้ความรู้การดูแลสุขภาพอะไรต่างๆนะครับไปค้นหาข้อมูลไปรวบรวมแล้วก็นำมาสรุปเล่าให้กับทุกคนได้รับทราบกันนะครับวันนี้นะครับคลิปนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องราวของความเชื่อแปลกๆนะครับผมจากทั่วทุกมุมโลกซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าทั่วทุกมุมโลกรวมเฉพาะนะครับในส่วนของฝรั่งและก็ชาวเอเชียเขาจะมีความเชื่ออะไรแปลกๆเหล่านี้กันอยู่นะครับความเชื่อเรื่องโชคลางอะไรแปลกๆเหล่านี้หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั้นจะมีอะไรยังไงกันบ้างนะครับวันนี้ Tortrakoon ไปรวบรวมมานะครับให้ทุกคนได้รับทราบกันซึ่งหลายคนถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้อยู่ก็อาจจะมีความเชื่อแบบที่ Tortrakoon เล่ามานี้ก็เป็นไปได้นะครับอย่างแรกเลยนะครับผมใครที่เป็นคนจีนครับมีใครเป็นคนไทยเชื้อสายจีนกันบ้างนะครับคนจีนนะครับมีความเชื่อว่าการใส่แหวนนิ้วก้อยนะครับจะช่วยให้เราไม่ต้องทำงานหนักนี่ถ้าเกิดว่าอยากสบายไม่ต้องทำงานหนักก็ใส่นิ้วอื่นยกเว้นนิ้วก้อยนะครับส่วนการใส่กำไรหยกนั้นนะครับเขาบอกว่าจะทำให้คุณมีอำนาจและก็สุขภาพที่ดีจะสังเกตได้นะครับผมว่าชาวจีนเนี่ยนิยมใส่กำไรหยกกันมากน่าจะเป็นเพราะความเชื่อแบบนี้นั่นเองต่อมานะครับเรามาดูความเชื่อนะครับของประเทศไทยคนไทยโบราณกันบ้างดีกว่านะครับเขาบอกว่าเวลาเข้าบ้านใหม่นะครับต้องยกข้าวสารเข้าบ้านแล้วบ้านนี้จะไม่อดอยากนะครับจะมีความสมบูรณ์พูนสุขตลอดเวลานะครับวิธีการก็คือนะครับผมให้เอาข้าวสารเนี่ยใส่ถังให้เต็มเลยนะครับเวลาที่จะขึ้นบ้านใหม่นะครับผมก็ให้ยกข้าวสารเข้าไปด้วยแค่นั้นยังไม่พอนะครับยังจะต้องมีน้ำนะครับในถังถังใหญ่ๆนะครับผมยกเข้าไปด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้เขาบอกว่าจะเรียกความอุดมสมบูรณ์นะครับให้ไม่อดอยากข้าวสารไม่อดอยากน้ำไม่อดอยากอะไรยังไงเลยนะครับแล้วก็แน่นอนอีกหนึ่งอย่างที่ลืมไม่ได้ก็คือเขาบอกว่าให้เอาสร้อยนะครับเอาแหวนเอาเงินเอาทองนะครับใส่ไว้ในถังข้าวสารด้วยนะครับเพื่อจะได้มีเงินมีทองใช้เงินทองไหลมาเทมาอันนี้เป็นความเชื่อของไทยโบราณเวลาที่จะขึ้นบ้านใหม่เข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหม่กันนั่นเองครับใครเคยทำแบบนี้กันบ้างเอ่ยความเชื่อต่อมานะครับผมก็เป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องราวของเสน่ห์และก็ความรักนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ของใหม่นะครับผมว่าควรจะใช้ หรือใส่วันไหนและไม่ควรใส่วันไหนนะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากจะทะเลาะกับแฟนนะครับห้ามใช้ของใหม่ในวันอังคารถ้าเกิดว่าใช้ของใหม่ในวันเสาร์แล้วเนี่ยจะมีเรื่องเสียใจหรือว่าเสียความรู้สึกเพราะฉะนั้นให้หลีกเลี่ยงนะครับอย่างที่กล่าวมาก็คือวันอังคารจะทะเลาะกับแฟนวันเสาร์จะมีเรื่องเสียใจส่วนวันอื่นๆสามารถจะใช้ของใหม่ใส่เสื้อผ้าใหม่ได้นะครับ และถ้าอยากจะเพิ่มเสน่ห์ให้ทำอย่างไรนะครับให้เอาของใหม่หรือเสื้อผ้าใหม่ๆมาใช้มาใส่ในวันจันทร์นะครับวันจันทร์จะช่วยเพิ่มเสน่ห์นะครับแล้วก็วันศุกร์นะครับให้ใช้ของใหม่หรือใส่เสื้อผ้าใหม่จะทำให้ใครเห็นก็เอ็นดูมีเสน่ห์และก็อยากเข้ามาพูดคุยกับเราด้วยนั่นเองอันนี้เป็นความเชื่อในเรื่องราวของการใช้ของใหม่หรือการใส่เสื้อผ้าใหม่กันนั่นเองครับข้อต่อมานะครับเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะครับฟังแล้วอาจจะดูน่ากลัวสักหน่อยเนาะนะครับเขาบอกว่าให้เขียนชื่อเราแล้วก็คนรักนะครับด้วยเข็มบนลิปสติกแท่งใหม่และก็ใช้ทาปากทุกวันอย่าให้ใครใช้นะครับเขาเชื่อกันว่านะครับผมคนคนนั้นเนี่ยนะครับผมจะคิดถึงคุณอยู่ตลอดนะครับผมแล้วก็เราก็จะต้องคิดถึงคนคนนั้นแล้วก็มีความรักคนคนนั้นอย่างจริงใจไม่ใช่แค่อยากจะเอาชนะอยากได้เขามาเป็นแฟนอยากได้เขามาเป็นคู่ครองนะครับก็ให้ใช้เข็มเขียนชื่อของผู้ชายที่ผู้หญิงแอบรักเนี่ยลงบนลิปสติกแท่งใหม่ใช้ทาปากทุกวันและห้ามให้ใครใช้เป็นอันขาดแค่เพียงเท่านี้คุณก็จะสำเร็จและก็สมหวังในเรื่องของความรักนั่นเองถือว่าเป็นความเชื่อที่มูเตลูมากนะครับสำหรับข้อนี้นะครับฟังดูแล้วอาจจะน่ากลัวสักหน่อยเนาะความเชื่อข้อต่อมานะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการจัดโต๊ะทำงานแล้วก็เรื่องราวของการงานกันบ้างดีกว่าเขาบอกกันว่าบนโต๊ะทำงานด้านมุมด้านขวาเนี่ยนะครับให้เอาดินสอเหลาเอามาเหลาอย่างดีแล้วก็ใส่แก้ววางไว้จะช่วยให้เรื่องของการทำงานเรื่องของหัวสมองนะครับปลอดโปร่งคิดอะไรก็ออกปัญญาเฉียบแหลมนะครับอันนี้ใช้ได้ทั้งกับเรื่องของการเรียนแล้วก็การทำงานด้วยเหมือนกันนะครับสรุปก็คือว่านะครับให้เอาดินสอมาเหลาใส่แก้วและก็วางไว้ที่มุมด้านขวาของโต๊ะเขียนหนังสือหรือว่าโต๊ะทำงานของเราเพื่อที่เราจะได้มีสติปัญญาปลอดโปร่งและก็เฉียบแหลมในการเรียนและการทำงานนั่นเองครับความเชื่อต่อมานะครับเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเกี่ยวกับกระเป๋าสตางค์ของเรานะครับซึ่งความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าสตางค์นั้นมีเยอะแยะมากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการเลือกสีของกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นการเลือกขนาดของกระเป๋าก็ดีนะครับแต่นะครับความเชื่อนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของกระเป๋าสตางค์ที่ขาดถ้าเกิดว่ามันขาดแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้รีบทิ้งซะนะครับเพราะว่ากระเป๋าสตางค์ที่ขาดแล้วจะทำให้การเงินรั่วไหลแล้วก็เก็บเงินไม่อยู่นั่นเอง อันนี้คือถ้าเกิดว่าเป็นตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องจริง เพราะถ้าเกิดว่ากระเป๋าขาดแล้วโอกาสที่เงินจะร่วงหล่นลงมาจากกระเป๋าก็เป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังเป็นความเชื่อว่ามันจะเก็บเงินไม่อยู่ ถ้าเกิดว่ามีเงินเป็นก้อนเป็นกำอะไรต่างๆเข้ามาแล้วก็จะเก็บไม่อยู่เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อที่อิงหลักวิทยาศาสตร์ด้วยเหมือนกันนะครับ ความเชื่อต่อมาเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องประดับนะครับสิ่งของเครื่องประดับนะครับรูปอะไรที่ไม่ควรที่จะห้อยติดตัวนะครับเครื่องประดับนี่มีหลายแบบแล้วก็หลายอย่างเก๋ๆแปลกๆยิ่งโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยมีการเอารูปแล้วก็สัญลักษณ์โน่นนั่นนี่มาทำเป็นเครื่องประดับเยอะมากนะครับมีอยู่สองอย่างนะครับผมที่เรียกได้ว่าเขาห้ามเลยหนึ่งก็คือเรื่องของกรงนกเขาบอกว่ามันจะเหมือนกับการกักขังตัวเองและก็ขาดความเป็นอิสระเพราะฉะนั้นห้ามใส่เครื่องประดับที่เป็นรูปกรงนกนะครับสองก็คือห้ามใส่เครื่องประดับที่เป็นรูปจระเข้นะครับเพราะว่าเจ้าจระเข้เนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่เรียกได้ว่าหมายถึงความเจ้าเล่ห์เพทุบายนะครับแต่เกิดว่าเอามาใส่แล้วเนี่ยอาจจะโดนหักหลังมีศัตรูหรือนะครับมีคนเจ้าเล่ห์มาปองร้ายมาปองร้ายและก็เป็นศัตรูกับเราได้นั่นเองเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงนะครับสัญลักษณ์สองอย่างนี้นั่นก็คือกรงนกและจระเข้นั่นเองครับมาต่อกันที่ความเชื่อเวลาที่เราจะไปออกเดทกันบ้างดีกว่านะครับหลายคนนะครับมักจะนัดคู่เดทนะครับในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีการนัดเดทในวันเสาร์แล้วแล้วก็เขาบอกกันว่านะครับให้เราใส่เสื้อผ้าสีดำครับเพราะจะทำให้เรามีเสน่ห์ลึกลับและก็น่าค้นหานี่นะเอ๊ะจริงๆแล้วใส่สีดำมันจะดีหรือเปล่าเนาะนะครับมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาจริงแต่ว่าอาจจะไม่ทำให้มันดูสดใสเท่าที่ควรอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อกันก็แล้วกันนะครับต่อมาก็คือเรื่องราวของการใส่เครื่องประดับนะครับถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าให้ใส่เครื่องประดับหรือว่าเสื้อผ้าลายหัวกระโหลกในวันเสาร์นะครับจะทำให้เกิดพลังลึกลับขึ้นมาได้อันนี้ก็ดูน่ากลัวแล้วก็ลึกลับกันอยู่แล้วล่ะนะครับเรื่องราวของหัวกะโหลกที่เอามาเป็นสัญลักษณ์บนผ้าต่างๆนะครับมันก็น่าจะแสดงออกแล้วก็มีพลังบางอย่างที่ส่งถึงคนที่เห็นนะครับก็เป็นไปได้เนาะมาต่อกันที่ความเชื่อในฝั่งตะวันตกกันบ้างดีกว่านะครับเรื่องราวของเกือกม้าเนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์อะไรก็ตามแต่ที่ชาวตะวันตกเขาถือเป็นอย่างมากเลยทีเดียวโดยชาวตะวันตกหรือว่าฝรั่งนะครับเขาเชื่อกันว่าการใส่รูปตุ้มหูต่างๆที่เป็นรูปเกือกม้านะครับจะช่วยขับไล่ความโชคร้ายที่ลอบเข้ามาหาเราออกไปถือว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับผมที่สามารถที่จะช่วยขับไล่โชคร้ายและก็ความไม่ดีออกจากตัวเราได้นั่นก็คือรูปเกือกม้านั่นเองครับกลับมาที่เรื่องราวของการออกเดทกันอีกครั้งนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณจะไปออกเดทนะครับในค่ำคืนของวันศุกร์แล้วล่ะก็ก็ควรจะใส่เสื้อผ้า โทนฟ้านะครับสีน้ำเงินสว่างนะครับเพราะจะทำให้ดูเท่มีสไตล์และก็คนที่ไปเดทกับคุณก็อยากจะคบคุณแบบจริงจังมากกว่าเดทแก้เหงาด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใส่เสื้อผ้าสีดำออกเดทในวันศุกร์วันนี้แล้วแล้วก็เขาจะไม่จริงจังกับคุณแน่ให้เปลี่ยนไปใส่สีดำในวันเสาร์แทนอย่างที่ต่อตระกูลเคยบอกไปเมื่อสักครู่นะครับมาต่อกันที่เรื่องราวของน้ำหอมกันบ้างดีกว่านะครับมีใครที่จะนะครับซื้อน้ำหอมให้กับคนรักบ้างเนี่ยเขาบอกว่าห้ามเด็ดขาดห้ามเลยนะครับห้ามซื้อน้ำหอมให้กับคนรักนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เลิกกันได้แต่มันก็มีวิธีแก้เคล็ดด้วยเหมือนกันนะครับโดยการที่ขอเงินจากคู่รักนะครับสักห้าบาทสิบบาทก็ได้เหมือนกับการแลกเปลี่ยนหรือว่าการซื้อกันนะครับผมจะได้เป็นการแก้เคล็ดว่าเราจะไม่เลิกกันนะครับแต่ว่าคุณอยากจะให้น้ำหอมกับแฟนของคุณเอาไปใช้กันจริงๆแล้วเราก็ขอเข้ามาสักห้าบาทสิบบาทเป็นค่าน้ำหอมเพื่อเป็นการแก้เคล็ดกันนะครับต่อมานะครับผมใครที่ชอบใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวกับของเพื่อนบ้างเอ่ยหรือว่าใครไปหยิบยืมน้ำหอมของเพื่อนมาใช้บ้างเอ่ยเขาบอกว่าห้ามเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าการใช้น้ำหอมของเพื่อนนั้นอาจจะทำให้ทะเลาะกันได้ครับเหมือนกับคำโบราณที่ว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะครับเพราะว่ากลิ่นมันจะเหมือนกันก็อาจจะทำให้เกิดการขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรก็ตามแต่ถือว่าเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของการใช้น้ำหอมของเพื่อนกันนั่นเองความเชื่อต่อมาก็คือเรื่องราวของของมีตำหนิแตกหักนะครับให้ทิ้งไปนะครับอย่าเอามาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้นะครับหรือว่าอะไรที่เป็นคู่หายไปแตกหักแล้วก็เหลืออยู่ข้างเดียวก็ให้ทิ้งไปห้ามเอามาใช้เป็นอันขาดนะครับเพราะว่ามันจะส่งผลถึงเรื่องราวของชีวิตคู่นะครับทำให้ชีวิตคู่เกิดความไม่ราบรื่นนะครับผมแล้วก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันมาได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเนาะนะครับเรื่องของของแตกของพังของเสียหายอาจจะทำให้คนใช้เกิดอุบัติเหตุนะครับหรือว่าสิ่งไม่ดีตามมาได้เพราะฉะนั้นอะไรที่แตกหักหรือหายไปไม่เป็นคู่แล้วก็ให้ทิ้งมันไปอย่าเสียดายจะเป็นการดีนะครับต่อมานะครับมาติดตามเรื่องราวของความเชื่อของชาวยิปซีกันบ้างดีกว่านะครับชาวยิปซีเขามีความเชื่อว่านะครับเกลือเนี่ยสามารถที่จะขับนะครับสิ่งไม่ดีไม่ดีเรื่องลางร้ายโชคร้ายอะไรต่างๆให้ออกไปได้นะครับเพราะฉะนั้นชาวยิปซีถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกว่าช่วงนี้ดวงไม่ดีแล้วเนี่ยเขาจะมีการเอาเกลือนะครับไปโรยไว้หน้าบ้านเพื่อเป็นการขับไล่สิ่งที่ไม่ดีไม่ดีให้ออกจากบ้านออกจากตัวเราไปนั่นเองครับและสุดท้ายนะครับก็ถือว่าเป็นความเชื่อแปลกๆที่เอามาฝากกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวของรองเท้า ถ้าเกิดว่าคิดว่าอยากจะซื้อรองเท้าให้แฟนแล้วแล้วก็ให้หยุดคิดเลยนะครับเพราะเขาเชื่อกันว่าการซื้อรองเท้าให้แฟนก็เหมือนกับการที่จะทำให้แฟนเนี่ยเดินจากเราไปเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการที่จะซื้อรองเท้าเป็นของขวัญให้กับแฟนหรือว่าคนรักจะเป็นการดีที่สุดอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่งที่แปลกดีเหมือนกันนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลความเชื่อแปลกๆที่เอามาฝากกันนะครับใครเคยได้ยินความเชื่อแบบไหนอะไรยังไงกันบ้างหรือใครนะครับมีความเชื่อฝังใจกับอะไรยังไงกันบ้างแล้วก็เคยทำแล้วก็ได้ผลมาแล้วนะครับอย่างที่ต่อตระกูลเล่าไปเมื่อสักครู่นี้เข้ามาคุยกันด้วยกันละกันเนาะแล้วก็นะครับคุณมีความเชื่อกับเรื่องเหล่านี้กันหรือเปล่านะครับเข้ามาพูดเข้ามาคุยกันหน่อยเนาะนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับเรื่องราววาไรตี้สาระความรู้ความบันเทิงอะไรต่างๆที่ต่อตระกูลสรุปรวบรวมมาฝากกันกันละกันครับส่วนวันนี้ดีเจต่อตระกูลลาไปก่อนสวัสดีครับ